กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคืนร้อนหลอน กับผม HeadBall ส่วนเรื่องราวของคืนร้อนหลอน ในคืนนี้นั้น เป็นเรื่องราวของผมและพรรคเพื่อนของผม ที่ได้ประสบพบเจอ เมื่อตอนครั้งที่ไปเที่ยวกัน ที่กาญจนบุรี ส่วนเรื่องราวในคืนร้อนหลอนของผมจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามได้ใน คืนร้อนหลอนกับเรื่อง เจอดีที่สังขละบุรี เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่พวกผม และพรรคเพื่อนของผม ได้ไปประสบพบเจอกัน เมื่อครั้งที่ตอนไปเที่ยว ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนั้นเป็นปี 2004 หรือปี 2547 ตอนนั้นพวกผมก็จัดทริปไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรี พอถึงวันเดินทางเราก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็แวะไปเที่ยวถ่ายรูปกินข้าวกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควก่อนที่จะไปที่พักของเราที่อยู่ที่สังขละบุรี เมื่อเดินทางไปถึงรีสอร์ทที่เราจองเอาไว้ คือเราไปถึงก็เย็นละประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วก็คือเราไปถึงที่รีสอร์ทเราก็ไปเข้าไปเช็คอินที่ reception ที่พักของเราเนี่ยที่เราจองไว้ก็คือเป็นแพด้านบนก็จะเป็น reception แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นห้องพัก แต่ว่าพวกผมเนี่ยก็คือจองนอนแพกันเอาไว้ก็คือต้องลงไปด้านล่างสุด ระหว่างทางที่เดินลงไปด้านล่างก็จะมีท่าเรือทำมาจากไม้ไผ่ก็ยื่นเข้าไปในน้ำยาวไปประมาณสัก 20 เมตร แต่ว่าที่พักของผมเนี่ยก็คือไปทางซ้ายห่างจากท่าเรือไม้ไผ่อันเนี้ยห่างกันประมาณสัก100 เมตร เราก็เดินไปที่ที่พักของเราแล้วก็เอาข้าวของเอาอะไรไปเก็บไว้ในห้องก่อนที่จะกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะออกไปหาอะไรกิน แล้วก็หาพวกเนื้อพวกไก่พวกหมูเอามาย่างกินกันเล่นๆตอนกลางคืน พอเรากลับมาถึงที่พักก็เป็นเวลาค่ำและน่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งก็คือพวกผมก็ลงไปที่แพแล้วก็แบ่งหน้าที่กันคนที่ทำกับข้าวก็จะมีเฮียป้อมกับอูน้องของเสี่ยสองคนนี้ก็จะช่วยกันทำกับข้าวส่วนเสิร์กอรุณเนี่ยเขาเอาเบ็ดตกปลามาเขาก็จะไปตกปลาอยู่ที่ข้างหลังแพส่วนพวกที่เหลือเนี่ยที่ไม่ได้ทำอะไรพวกเฮียลักเสี่ยซกเล็กสมเด็จพวกเด็กๆที่เหลือที่ไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้มีอะไรก็ลงไปเล่นน้ำแต่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเพราะว่าคือผมเอากล้อง Handycam ไปแล้ววันนี้คือถ่ายมาก็แบบแบตก็เริ่มจะหมดแล้วแล้วก็ที่แพเนี่ยคือปลั๊กอะไรเนี่ยชาร์จไม่ได้เพราะว่าปลั๊กคือเขาต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ก็คือเปิดได้แค่ไฟแต่ว่าพวกชาร์จแบตอะไรเงี้ยคือชาร์จไม่ได้ผมก็เลยขึ้นไปข้างบนที่ reception ผมก็ไปอาศัยชาร์จเขาที่ด้านบน ก่อนอื่นขออธิบายแพที่พวกผมพักกันก่อนก็คือแพเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือเป็นลานโล่งๆข้างหน้าแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นห้องพักห้องน้ำอยู่ด้านหลังแล้วด้านข้างของแพเนี่ยก็จะมีเป็นแพไม้ไผ่ก็คือยาวพอๆกับตัวแพความยาวน่าประมาณสัก 7-8 เมตรคือตอนคืนเนี่ยเปิดไฟด้านหน้าเนี่ยคือแสงพาดมาลงมาที่แพไม้ไผ่เนี่ยครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมืดเพราะว่าเงาของห้องพักบังในระหว่างที่เล่นน้ำเนี่ยสมเด็จเขาก็บอกว่าเนี่ยว่ายน้ำดำน้ำมาเหนื่อยแล้วเขาก็คือมาเกาะที่แพแล้วคือเขาก็มองตรงไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นท้ายแพเขาก็บอกว่าเขาเห็นเหมือนเป็นคนเกาะอยู่ที่แพแต่เห็นแค่หัวแล้วก็ลูกตา ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นปุ๊บเฮ้ยเหมือนเห็นแต่ลูกตาก็คือโผล่มาหัวแล้วก็ลูกตาแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก็คือเพื่อนๆคือโดดเล่นน้ำเขาก็บอกว่าก็คิดว่าเป็นผมแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเกาะแพด้านหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าด้านหลังก็คือแพตรงนั้นอ่ะมันจะมืดหน่อยก็คือมันก็มองไม่เห็นหรอกว่าเป็นใครตรงนั้นแต่ว่าทุกคนตอนนั้นคือโดดเล่นน้ำดำน้ำอะไรกันเงี้ยก็คือพอเล่นปุ๊บกับข้าวพวกย่างเนื้อย่างอะไรเริ่มสุกอะไรเงี้ยก็เริ่มทยอยกันขึ้นมาส่วนผมที่ชาร์จแบตอยู่ข้างบนเนี่ยตอนนั้นก็คือ reception นะเขาปิดประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเขาจะปิดโอเคเราก็ลงมาเราก็ชาร์จแบตได้ระดับนึงแล้วเราก็เดินลงมาคือผมเดินลงมาถึงที่แพคือสมเด็จก็คือเหมือนรออาบน้ำอยู่เขาก็มองผมแล้วเขาก็อึ้งๆนิดๆแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็มองอึ้งๆเขาก็แบบเอ้ยก็คือเราไปชาร์จแบต ข้างนอกผมอะไรก็ไม่ได้เปียกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันคือเราไม่ได้เล่นน้ำแน่ๆแหละแต่ว่า ไอ้ที่เห็นน่ะเป็นใครแต่เขาก็ไม่ได้ทักก็อาจจะเป็นเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตรงนั้นมันก็คือเงาของแพมันบางมันมืดแต่ว่าก็เห็นแน่ๆว่าเป็นเหมือนคนเนี่ยโผล่มาแค่ลูกตาคือมืออะไรเขาบอกเขาไม่เห็นนะเขาบอกเขาเห็นเหมือนหัวโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีแค่ลูกตา แค่นั้น เสร็จแล้วต่างคนก็ต่างอาบน้ำแล้วก็ มานั่งล้อมวงกันแบบย่างอะไรปิ้งย่างอะไรกินกัน ตอนนั้นก็คือเราก็นั่งกินนั่งคุยไปเรื่อยๆก็คือเราก็จะแบ่งเป็น2วงก็คือวงหนึ่งก็จะเป็นวงดื่มสุราอีกวงหนึ่งก็จะเป็นวงไพ่ อ่ะก็คือพวกวงสุราก็จะมีผมมีเฮียรักมีเสี่ยมีสมเด็กมีซกเล็กนะฮะส่วนวงไพ่เขาก็จะมีเฮียป้อมมีอูแล้วก็มีเด็กๆส่วนเสิร์ชกับรุ่นเนี่ยจริงๆก็คือก็ไม่ได้ประจำอยู่วงไหนเป็นพิเศษก็คือเดี๋ยวแป๊บๆนึงเขาก็เดินออกไปดูเบ็ดที่เขาตกปลาอะไรเงี้ยอ่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะประมาณสัก5 ทุ่มกว่าระหว่างนั่งกินไปก็แบบเอ้ยไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยก็คือก็มองเห็นไอ้ตรงท่าเรือไม้ไผ่ข้างหน้าเนี่ยประมาณที่ห่างจากแพผมเนี่ย100 กว่าเมตรก็เลยเอ้ยเราไปถ่ายรูปตรงนั้นดีกว่าก็อาจจะไปถ่ายดาวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเอากล้องวิดีโอไปก็ไปเดินถ่ายหามุมอะไรเงี้ยก็ไปลองไอ้โหมด shutter speed นะสำหรับกล้อง Handycam สมัยก่อนก็จะมีโหมด shutter speed อะไรเงี้ยถ่ายให้แบบเหมือนจะภาพแบบฟืบๆช้าๆยืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ไปถ่ายดาวมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือในระหว่างที่ผมไปถ่ายก็คืออันนี้คือสมเด็จเขาก็แบบก็นั่งกินนั่งคุยอะไรเงี้ยแล้วก็สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นว่าผมไปยืนถ่ายรูปอยู่แล้วก็เห็นมี เหมือนผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังผม ยืนมองยืนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือลักษณะเขาบอกว่าเป็นผอมๆสูงๆหน่อยอะไรเงี้ยคือเขามองไปแวบแรกอ่ะเขาเห็นเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณถากูลก็คือเป็นเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็กับคุณถากูลจะเป็น buddy กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเอาคุณถากูลเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ดื่มกินอะไรก็ ไอบอลมันไปถ่ายรูปอะไรก็ปล่อยมันไปอะไรเงี้ยก็คือระหว่างนั้นผมก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปก็คือไม่ได้สนใจแล้วก็เอ้ยแบตเริ่มจะหมดอะไรเงี้ยก็คือเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่แพมาเอาสายชาร์จก็คือระหว่างนั้นก็สมเด็จเขาก็มองเขาก็มองแบบ นิ่งๆอ่ะก็คือเหมือนผมกลับมาคนเดียวผมกลับมาผมก็มาเอาสายชาร์จสายอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็เดินออกไปใหม่ ตอนแรกเขาบอกคือเขาตอนแรกเขาก็นั่งไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มานึกได้ว่าเฮ้ย คุณถากูลมันไม่ได้มาทริปนี้นี่หว่า แล้วเมื่อกี้ ใครแต่ว่าผมก็เดินออกไปเขาก็ไม่ได้ถามนะเพราะว่าผมคือแค่เดินกลับมาเอาสายชาร์จ แล้วก็ไปหาที่ชาร์จอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปเจอที่ชาร์จที่แบบก็คือตรงนั้นเขาจะมีสปอตไลท์ตรงท่าเรือเนี่ยเขาจะมีสปอตไลท์ตั้งอยู่แล้วก็ผมก็ไปเดินดูแล้วก็เอ้ยมีปลั๊กก็เลยเอากล้องไปชาร์จตรงนั้นแล้วก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆก็คือเฮียรักเสิร์ชแล้วก็ลุนเนี่ยก็คืออ่ะเดินขึ้นไปข้างบนผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเขาคงจะไปเอาของที่รถอะไรเงี้ยแล้วก็สักประมาณสัก10 นาทีเสี่ยกับซกเล็กก็เดินตามมาแล้วก็เสี่ยเขาก็ทักว่าเฮ้ยบอล ไปเปล่าเราก็เอ้ยไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ได้ถามก็คือเสี่ยเขาก็เดินขึ้นไปแล้วเขาก็ไม่ได้ถามผมก็คือคิดในใจว่าเอ้ยสงสัยจะไปเซเว่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบกับแก้มหมดของขาดอะไรเงี้ยอ่ะก็คือน่าจะไปเซเว่นกันอ่ะก็คิดไปก็ไปอะไรก็บอกก็เลยตอบไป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  อะไรเงี้ยผมก็เอากล้องแบบไปซ่อนหลบๆมุมหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นก็คืออย่างที่บอกคือเป็นที่ก่อสร้างแล้วก็พวกไซต์ก่อสร้างพวกคนงานเนี่ยก็อยู่ถัดออกไปข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาไปซ่อนนิดนึงแล้วถ้าเกิดสมมติมีใครมาเห็นอะไรเงี้ยคือหยิบไปได้เลยอ่ะ หลังจากเอากล้องเอาอะไรไปแอบมุมเสร็จอ่ะก็เดินขึ้นไปข้างบนก็คือเดินขึ้นมาก็จะเห็นเฮียนั่งคุยอยู่กับคนเฝ้าอะไรเงี้ยก็คงถามทางถามอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจผมก็เดินไปที่รถแล้วก็ไปขึ้นท้ายกระบะกับเสี่ยแล้วก็ซกเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็ เฮียก็มาแล้วก็ขับรถออกไปกันก็คือระหว่างทางก็ไม่มีอะไรก็นั่งคุยพูดคุยอะไรกันปกติก็คือระหว่างทางก็คือตอนแรกๆก็มีไฟทางมีอะไรเงี้ยผมก็นั่งคุยนั่งอะไรกันสักพักหนึ่งเอ้ยเริ่มมืดไฟทางเริ่มน้อยห่างๆแล้วก็เริ่มมืด ตอนนั้นขับไปรู้สึกว่าน่าจะสักประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซเว่นอะไรมันจะแบบไกลอะไรขนาดเนี้ยก็คือแต่อย่างที่บอกก็คือตอนนั้นคือไม่รู้ว่าเขาไปไหนก็คือเราก็แค่เขาชวนไปเราก็ไปอะไรเงี้ยก็คือขับไปสักพักหนึ่งแล้วเฮียก็ชะลอแล้วก็จอดผมก็งงเฮ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีไฟทางต้นหนึ่งนะสองทางอยู่แถวๆนั้นแต่ไม่มีอะไรเลยผมก็คิดเฮ้ย มันเซเว่นอะไรมันไม่น่าจะมีแถวเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วเฮียเขาก็ลงตอนแรกคิดว่าเอ้ยรถเสียรถเป็นอะไรหรือเปล่าก็คือเขาก็บอกเอ้ยถึงแล้วลงลงลงแล้วก็คิดในใจว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่นะแถวนี้มันมืดนะมันมี แค่ไฟทางมีเสาต้นเดียวอยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะใช่ทางไปเซเว่นอะไรเงี้ยเฮียก็บอกอ่ะถึงแล้วลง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 แล้วก็พวกผมเสียซกเล็กลุนก็เข้าไปเสิร์ชก็อยู่เฝ้ารถเฮียเขาก็พากันเดินเข้าไปตอนนั้นก็คือรู้แล้วแหละว่าไม่ได้มาเซเว่นแล้วเฮียเนี่ยน่าจะต้องมาหาเรื่องราวตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าเฮียของผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเนี่ยทางด้านเนี้ยทางด้านพวกภูตผีไสยศาสตร์อะไรเงี้ยคือเป็นผู้ชื่นชอบทางด้านนี้ทางด้าน ล่าผีถ้าสมัยก่อนคือมีรายการวิทยุรายการทีวีอะไรเงี้ยที่แบบมีแขกรับเชิญทางบ้านอะไรเงี้ยเฮียเนี่ยเขาสมัครตลอดแล้วก็จะเห็นเฮียผมเนี่ยตลอดเลยก็คือเอาเป็นว่าคือโอเคเขามีความชอบความเชื่ออะไรทางด้านนี้นะผมก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นคือเหมือนแบบไปแล้วเหมือนตกกระไดพลอยโจรอ่ะคือไม่รู้หรอกตอนแรกจะไปเซเว่นนี่แหละแล้วก็อ้าว อยู่ดีๆ พา มาที่ไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เดินเข้าไปก็คือทางก็คือจากถนนใหญ่นะก็คือรถก็จอดข้างถนนใหญ่แล้วก็เดินเข้าน่าจะเป็นซอยอะไรเงี้ยก็คือมันก็พอมองเห็นเพราะว่ามีไฟทางจากอีกฝั่งตรงข้ามแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมคือมันก็มืดก็คือเดินเข้าไปหน้าสักประมาณ100กว่าเมตรก็จะเจอเป็นตึกแต่ผมจำรายละเอียดตึกไม่ได้จำได้น่าจะเป็นเหมือนตึก2ชั้นอะไรเงี้ยก็คือสถานที่ก็แบบมืดๆทึนๆไม่มีไฟไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรมาแล้วเขาไปไหนเราก็ไปอ่ะเพื่อนอยู่ไหนเราก็อยู่นั่นเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบมาสถานที่ลึกลับมาสถานที่ที่แบบไม่ใช่แบบคนปกติเขามากันอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เดินเข้าไปข้างในตึกก็คือพอเดินเข้าไปเนี่ยก็คือเฮียเขาก็เดินแยกออกไปเขาบอกว่าเขาแบบเดี๋ยวไปหาดูอะไรเงี้ยเสี่ยเขาก็เดินดูผมก็อยู่ตรงแถวแถวแบบไอ้ตรงทางเข้าแหละคือไม่ได้ไปดูอะไรใครเสี่ยเขาก็เดินไปดูมุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมก็อยู่ตรงนั้นก็ตรงนั้นก็มันจะมีห้องมีอะไรเงี้ยผมก็เดินเข้าไปดูก็คือเดินปุ๊บผมก็เดินเข้าไปแล้วก็เจอพวกแบบเหมือนที่นอนเป็นฟูกเก่าๆอะไรเงี้ยผมก็แบบรู้สึกว่าสถานที่นี้แบบ มันไม่น่าใช่ที่แบบ คนอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยห้องก็แบบ เหมือนอับๆทึนๆแบบมืดๆอ่ะมันแบบมันไม่น่าจะแบบมนุษย์มันไม่น่าจะมาอยู่อ่ะไม่น่ามีใครมาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนั้นคือตอนแรกอะไม่รู้หรอก แต่ว่าพอเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยน่าจะเป็น ที่แบบที่ขายบริการอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแล้วนะผมก็ยืนอยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้ไปไหนแล้วเหมือนกับก็หันไม่เห็นก็คือเห็นซกเล็กกับเสียหยุดดูอะไรกันสักอย่างหนึ่งผมก็เอ้ยมองเห็นเขาสองคนยืนนิ่งเลยแต่ตรงผมเนี่ยไม่เห็นเพราะว่าคือตรงนั้นคือเขาจะเหมือนเป็นมุมแล้วก็เสียกับซกเล็กยืนมองอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนมองนิ่งเลยผมก็มองไม่เห็นมุมตรงเนี้ยมันบังก็คือผมก็เดินเข้าไปพอแบบพ้นมุมก็คือผมก็เห็นเป็น ผู้หญิงนั่งอยู่สองคนคือน่าจะนั่งเหมือนนั่งน่าจะเป็นโซฟาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือมันมืดอ่ะผมมองไม่เห็นแล้วก็มองคือแต่เห็นเงาเนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงคือมันมืดมากคือหน้าผมไม่เห็น คือเหมือนแบบมีแสงจากข้างหลังอะไรเงี้ยแสงจากแบบไฟทางข้างนอกอะไรเงี้ยแบบเห็นเป็นริมไลท์เป็นริมผมอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นเงาคือดูรู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่หน้าเนี่ยไม่เห็นเลยคือหน้าแบบดำมืดเลยดำแบบมองไม่เห็นนะมองไงก็มองไม่เห็นคือไม่รู้หน้าตาเป็นไงแต่ว่า คือรู้แน่ๆว่าเป็นผู้หญิงว่าผมยาวนั่งอยู่สองคนเพื่อนก็แบบยืนดูแบบนิ่งๆอ่ะคือรู้แล้วแหละว่าแบบ ก็คง เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คงเห็นเป็นเงาเพียงแต่ตอนนั้นก็คือก็ ไม่ได้มีใครพูดอะไรเพราะอย่างซกเล็กอย่างอะไรเงี้ยก็คือเขาจะเป็นแบบตลกโปกฮาแต่ตั้งแต่เข้ามาที่เนี่ยก็คือเขาก็เงียบเลยแล้วนี้เขาก็ยืนนิ่งเขาก็ยืนดู ยืนมองดูแล้วก็แบบ รู้แล้วแล้วก็ เฮ้ย มันแบบ ไม่โอเคแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบอะไรเฮียอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะแต่เหมือนผมได้ยินเสียงเฮียคุยอาจจะคุยกับลุนอะไรเงี้ยเหมือนได้คุยกันไกลๆผมก็เลยแบบเหมือนต้องเรียกสติพวกเนี้ยกลับมาแล้วก็คือผมก็เลยแบบเหมือนตะโกนว่าเฮ้ยเฮียจะเอาอะไรก็เอาก็คือเหมือนกับว่าผมไม่รู้หรอกว่าเฮียเนี่ยเขามาสำรวจมาหาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเฮียต้องบอกเฮียอย่างที่บอกเฮียเขาชอบตรงนี้เฮียเขาอาจจะแบบมีการเล่นของเล่นกุมารอะไรผมไม่รู้นะก็เลยตะโกนไปเฮ้ยเฮีย จะเอาอะไรก็เอาแป๊บหนึ่งเหมือนกับเฮียเขาก็มาเขาก็ได้ยินแหละผมก็เดินเฮียก็เหมือนเดินคุยกับรุ่นอะไรเงี้ยเดินมาปุ๊บแล้วก็เดินไอ้ตรงที่ผมยืนดูอยู่เนี่ยเฮียก็มาแล้วก็ มอง เฮียเขาบอกเฮ้ยออกก่อนออกก่อนเฮ้ยประชุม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 อะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าคือไม่ได้บอกตรงๆอ่ะว่าแบบเราต้องออกจากที่นี่นะอะไรก็คือแบบเหมือนตีเนียนๆคือคุยเรื่องอื่นอ่ะคือแบบเหมือนกับออกว่าเอ้ยเราออกไปประชุมกันข้างนอกกันอะไรเงี้ยแต่จริงก็คือเรียกพวกผมเนี่ยออกไปเนี่ยแหละอ่ะพวกผมก็เอ้ย อ่ะเฮียบอกให้ออกแล้วอ่ะพวกผมก็ออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็คือกลับมาที่รถอะไรเงี้ยก็คือพวกผมจากนั่งกระบะผมก็ไม่นั่งแล้วก็คือเข้าไปอัดเบียดกันในแคปที่กระบะอะไรเงี้ยคือพออยู่ในรถเนี่ยเราก็นั่งคุยกันทำไงต่อแต่เฮียตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าเขายังแบบเอ้ยแบบมันเหมือนมันกลับไปเร็วหน่อยยังแบบสำรวจไม่ทั่วยังหาอะไรไม่คือผมไม่รู้ไงว่าเหมือนเฮียเขาแบบโอ้เพิ่งมาเองอะไรเงี้ยแต่แบบแบบไอ้คนอื่นเขาบ่นก็ไอ้บอลน่ะแบบโอ้แบบอยากจะรีบกลับผมก็เลยบอกว่าเนี่ยก็คือชาร์จแบตเอาไว้ก็คือเอากล้องเนี่ยไปชาร์จเอาไว้แล้วตรงนั้นมันเป็นเหมือนเป็นแคมป์คนงานมันเป็นที่โล่งก็คือถ้าใครเดินมาเจอเนี่ยมันหยิบไปได้เลยผมก็กลัวผมไม่ได้กลัวตรงนี้ไม่ได้กลัวอะไรหรอกแต่ว่าก็คือปากก็บอกไปงั้นว่าเอ้ยผมไม่ได้กลัวอะไรเรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่ากลัวกล้องหายมากกว่าอะไรเงี้ยเฮียเขาก็แบบเฮียเขาก็หงุดหงิดอะไรเงี้ยแบบแบบอุตส่าห์มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ระหว่างทางก็คุยกันเหมือนกับซกเล็กเขาก็บอกเนี่ยเหมือนเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงสองคนเนี้ยคุยกันแต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยเขาบอกว่าก็คือ เขาได้ยินเป็นน่าจะเป็นแบบเป็นเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าสังขะก็อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบทางประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยก็คือฟังไม่รู้คือไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะแน่ๆพอซกเล็กเหมือนอะไรเงี้ยเสี่ยเขาก็มาดูเขาก็มาเจอเสี่ยเขาก็ยืนมองนิ่งๆก็ไม่มีใครพูดอะไรอ่ะก็คือเราก็กลับกันมาผมก็ กลับมาอ่ะโอเคกล้องอะไรก็ยังอยู่ปกติก็เลยอ่ะโอเคเราก็กลับไปที่แพเราแล้วก็ไปนอน แต่ในระหว่างที่ผมกับพวกเสี่ยพวกเฮียอะไรเงี้ยออกไปข้างนอกกันก็คือสมเด็จก็คือเขาไม่ได้ไปด้วยเขาบอกไม่อยากไปเขาเพลียอะไรเงี้ยคือเขาขอนอนอะไรเงี้ยเขาก็นอนปกติเขาก็เล่าว่าเนี่ยเขาอะหลับไปแล้วแล้วก็เหมือนกับว่ามีอะไรมาฟาดที่ขาเขา เขาก็ตกใจเหมือนตกใจตื่นเหมือนมีอะไรมาฟาดที่ขาเขาก็ตกใจตื่นแต่เหมือนตอนนั้นแบบเฮ้ย ขยับตัวไม่ได้ขยับขาไม่ได้แต่ต้องบอกกันว่าคือสมเด็จเนี่ยคือเขาเป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยนอนเป็นตะคริวแบบ โดนเหมือนโดนผีอำโดนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอะเจออย่างเงี้ยบ่อยเจออย่างเงี้ยตลอดเหมือนพวกผีอำนอนแล้วขยับตัวอะไรไม่ได้บางทีนอนทับแขนตื่นมาแขนแบบ แขนชาแขนหายอะไรเงี้ยเขาบอกอันเนี้ยคือเขา เจอประจำเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรแต่แค่รู้สึกว่าตกใจแล้วก็แบบเฮ้ยเหมือนอยู่ในภวังค์ว่าแบบเอ้ยขยับขาไม่ได้เฮ้ยผีอำอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็บอกอ่ะโอเคก็คือเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติของเขาก็คือเขาก็แบบพยายามหลับต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่า ก็คือหลับก็เคิมๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนสักพักหนึ่งก็จะแบบเหมือนมีอะไรมาฟาด ที่อกเขาเขาก็เหมือนเดิมเลยเขาก็แบบอีกแล้วเหรอเหมือนมีใครเอาอะไรมาฟาดที่อกเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยไม่เริ่มเขาก็เริ่มคิดแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกแล้วนะคือถ้าแบบอย่างสมมติเขา ผีอำอะไรเงี้ยเขาก็แค่แบบเต็มที่ก็คือขยับตัวไม่ได้หรืออึดอัดอะไรเงี้ยจะลืมตาอะไรก็ลืมไม่ได้แต่อันนี้เขาบอกว่าคือเขาอ่ะไม่กล้าลืมเพราะเขาไม่รู้ว่าลืมมาแล้วอ่ะก็คือจะเจอแล้วเพราะว่าอย่างสังขะอย่างอะไรเนี่ยก็เป็นเมืองเก่าเป็นเมืองอะไรมีประวัติศาสตร์มีอะไรเงี้ยพวกการอะไรมีประวัติศาสตร์เขาก็บอกว่าเขาก็ ไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบ ชักจะหงุดหงิดอ่ะคือเขาจะนอนแต่ทำไมแบบเอ้ยมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็คือสองใจก็คือแบบกลัวนิดๆคือเขาก็คิดว่ากลัวด้วยแต่อีกใจหนึ่งก็หงุดหงิดด้วยเพราะว่าแบบง่วงอ่ะจะนอนคนจะนอนอะไรเงี้ยทำไมแบบเหมือนพอจะหลับแล้วเหมือนมาปลุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ นิดๆคือแบบสองอารมณ์อ่ะสองอารมณ์แต่ว่าตอนนั้นเขาบอกมันเหมือนกับมันอึดอัดอ่ะมันแบบ มันคือมีอะไรทับ เหมือนมีอะไรทับตัวทับอกเขาเงี้ยเขาก็แบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาก็แบบไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดแล้วก็เลยงั้นก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะก็โอเคก็หลับต่อแต่ตาเนี่ยเขาบอกเขาไม่กล้าลืมเขาบอกเดี๋ยวลืมมันแล้วไป เจออะไรแปลกๆเงี้ยเขาก็แบบอาจจะแบบกลัวอะไรเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลือกที่จะไม่ลืมตาเขาก็นอนทับเหมือนเขาก็พยายามข่มเงี้ยแป๊บนึงเขาก็แบบได้ยินเสียง เนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเขาได้ยินเสียงเนี่ยแบบเหมือนอยู่ข้างๆหูแล้วแบบอยู่ใกล้มากเขาบอก เฮ้ยไม่โอเคแล้วอันไอแบบเนี้ยไม่โอเคคือปกติคือที่เขานอนเป็นตะคริวนอนเจอผีอำอะไรเงี้ยไม่เคยเจออย่างนี้เขาบอกอันเนี้ยเขาไม่โอเคเขาก็เลยแบบเฮ้ยเริ่มแบบจะพยายามขยับตัวมันก็ขยับไม่ได้ก็คืออย่างที่บอกเหมือนมันมีอะไรมาทับ เขาบอกมีอะไรมาทับเลยแบบมันขยับไม่ได้เขาแบบแบบต้องเหมือนต้องอยากจะหลุดจากภวังค์อะตอนเนี้ยแต่แบบมันเหมือนมันหลุดไม่ได้อะเขาก็เลยแบบมันว่ามันมีอะไรทับหนักๆทับเลยเขาบอกเขาอึดอัดมากเลยแต่แบบ ทำอะไรไม่ได้ก็คือเหมือนสู้แรงเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบงั้นสวดมนต์แล้วกันเพราะว่าอะ อย่างที่บอกคือแบบการอะไรเงี้ยเป็นเมืองเก่าสังขะอะไรเงี้ยเป็นเมืองมีประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยมันก็แบบบางที เรามาเล่นมาคุยกันเสียงดังอะไรเงี้ยไปลบหลู่เขาหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้เขาว่างั้นก็สวดมนต์แล้วกันคือในระหว่างสวดมนต์ก็ได้ยินเสียงเนี่ย แบบคือไม่ได้มีตลอดแต่ว่ามีเป็นระยะระยะเขาบอกว่าก็คือมีหายไปบ้างแล้วก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาอึดอัดเขาก็สวดมนต์ตอนนั้นเขาสวดมั่วไปหมดเลยเขาบอกสวดมั่วแล้วแบบเหมือนสักพักนึงเขาบอกเขาอยู่ในภวังค์ตรงนั้นน่ะแบบทุกอย่างร้อนเหงื่อแตกอะไรหมดแล้วแต่ว่าแบบมันเหมือนเขาอยู่ในภวังค์อ่ะเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็บอกแล้วสักพักนึงเหมือนได้ยินเสียงพวกผมเนี่ยกลับมาเขาก็เลยแบบเอ้ยโอเครอดแล้วเว้ยในใจคิดรอดแล้วเอ้ยรีบๆมาเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอพวกผมกลับมาเขาก็ รอดแล้วเว้ย และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพวกผมที่ได้ไปประสบพบเจอกันที่สังขละบุรี ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวในคืนนี้ คงจะทำให้คุณร้อนหลอนไม่มากก็น้อยส่วนท่านใดที่มีเรื่องราวเหมือนกับคืนร้อนหลอนอย่างนี้และอยากจะแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป ไม่แน่ว่า เรื่องราวในคืนร้อนหลอนในคืนต่อไป อาจจะเป็นเรื่องราวของท่านก็ได้และกลับมาพบกันใหม่ กับคืนร้อนหลอนในคืนต่อไป ส่วนจะเป็นเรื่องราว ที่ร้อนหลอนขนาดไหนนั้น โปรดติดตาม
พอตอนเช้าพวกเราก็ออกจากที่พักไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยกันที่ตลาดเนี่ยก็ไปหาร้านนั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยพอระหว่างที่แบบกินข้าวกินอะไรเงี้ยสมเด็จเขาก็ถามขึ้นมาว่าเฮ้ยบอล เมื่อวานอะตอนค่ำอะเล่นน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เล่นนะเพราะเมื่อวานก็คือกลับมาแบบก็คือเอากล้องไปชาร์จแบตอะไรข้างบนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ่ายมาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยแบตมันจะหมดอะไรเงี้ย ก็ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเมื่อวานตอนที่เล่นน้ำอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเงาคนอยู่ที่ท้ายแพไม้ไผ่ที่ติดกับแพที่พักเงี้ยก็คือเห็นเป็นคนเงี้ยเห็นแต่หัวแล้วก็ลูกตาอะไรเงี้ยแต่ว่ามืออะไรอ่ะไม่เห็นเขาก็บอกมาอย่างนี้ผมก็บอกว่าเมื่อวานอ่ะไม่ได้ลงไปเล่นน้ำก็เอาแบตไปชาร์จอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเสิร์ชอ่ะเขาฟังอยู่เขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นกู อะไรเงี้ยเสิร์ชก็บอก น่าจะเป็นเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาตกปลาไอ้ท้ายแพข้างหลังอ่ะก็คือมันมีช่วงที่เขาแบบเหวี่ยงเบ็ดเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันจะแบบเหมือนอะไรมันลากไปแล้วไปติดไอ้อยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็คงเป็นจังหวะที่เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนไล่สายไล่อะไรเงี้ยก็คือมันก็ว่าคือมือเขาอยู่ข้างล่างแต่ว่าหัวเขาโผล่มาข้างบนอะไรเงี้ยอ่ะโอเคสมเด็จเขาก็แบบอ่ะอ๋อโอเคอ่ะเป็นเพื่อนเขาก็ ไม่ได้อะไรเสร็จแล้วเขาก็ถามผมต่อว่าแล้วตอนที่ไปถ่ายรูปอ่ะไปยืนอยู่กับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขา ผมก็บอกเอ้ยก็เปล่านะก็ยืนอยู่คนเดียวก็ถ่ายรูปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คืออย่างที่บอกไปถ่ายไปใช้โหมด speed shutter คืออัดเสียงบรรยากาศเสียงอะไรเงี้ยตอนกลางคืนก็เลยแบบยืนอยู่คนเดียวไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นนะผู้ชายคนนึงตัวผอมๆเล็กๆอะไรเงี้ยไปยืนอยู่ข้างหลังเหมือนไปยืนดูผมอะไรอย่างเงี้ย รุ่นอะไรเขาก็ฟังเขาก็บอกว่า สงสัยน่าจะเป็นเขาอะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกก็คือเขาอ่ะไม่ได้นั่งวงไหนเป็นพิเศษเพราะว่าเขาก็เอาเบ็ดเอาอะไรไปเงี้ยเขาก็แบบบางทีก็เดินไปตกปลาบ้างเดินไปหย่อนเบ็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอ๋อน่าจะเป็นเขาเพราะว่าเขาเห็นว่าผมอ่ะถ่ายอยู่แต่ว่าเขาก็เดินไปดูอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะจำไม่ได้ว่าเขาทักคุยหรือเปล่าผมอ่ะก็จำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกไปถ่ายคนเดียวคือไม่ได้สนใจใครแล้วตอนนั้นก็แบบ อ่ะตึงๆอะไรไปด้วยเลยไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยอ่ะเรื่องนี้มันก็โอเคก็เคลียร์ก็จบไปอะไรเงี้ย ในระหว่างที่พวกผมนั่งกินกันอะไรเงี้ยอ่ะเฮียเขาก็ฟังเฮียป้อมเขาก็ถามเฮียรักว่าเอ้ยเมื่อคืนไปอ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฮียรักเขาก็บอกว่าเอ้ยไปได้แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยไอ้บอลมันรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันบ่นผมก็บอกว่าก็คืออย่างที่บอกอ่ะก็คือเอากล้องอ่ะเสียบทิ้งไว้แล้วก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวแบบพวกคนงานพวกอะไรคือมีคนมาเห็นอ่ะเดี๋ยวเขาจะหยิบไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลัวตรงนั้นมากกว่าก็เลยแบบ แบบอยากกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฮียป้อมเขาถามแล้วเป็นไง เด็กดีไหมเล็กเขาก็พูดขึ้นมาเลยโอ้ยเฮียกูตูเฮียก็คืออย่างที่บอกก็คือ เหมือนน้องเขาน่าจะเป็นเด็กประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ไปแล้วก็บอกว่าจริงๆก็คือพวกผมมาไปกัน 5-6 คนอะไรเงี้ยแบบมีเด็กแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่พออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบแต่ผมดูสภาพดูแล้วมันไม่ work เอาตรงๆอ่ะไม่ work บอกนี่บอกอ่ะมันมืดๆมันแบบแทบมองอะไรไม่เห็นเลยผมยังไม่เห็นหน้าเลยว่า น้องเขาหน้าตายังไงแต่ว่าเล็กซกเล็กเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ยินเด็กเขาพูดกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกได้ยินเนี่ยกูตูก็คือโอเครู้แล้วว่า ไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆอะไรเงี้ย พวกผมพอเห็นสภาพนั้นเหมือนอะไรเงี้ยพวกผมเอ้ยเฮียก็บอกเอ้ยออกมาประชุมอะไรแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องเนี้ยเอาไงจะยังไงแบบเอ้ยมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมใจผมมันกลับไปอยู่กับกล้องอยู่แล้วไงแต่แบบก็แต่ถ้าเพื่อน คนอื่นจะแบบ ลุยต่อจะเที่ยวต่ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยอะไรเงี้ยแต่สรุปสุดท้ายคือก็คือเด็กมีไม่พอนะพวกเราไป 5-6 คนอะไรเงี้ยเด็กมีอยู่2คนก็เลยงั้นก็กลับมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนกลับอะไรเงี้ยผมก็คือพอกลับมาถึงอะไรเงี้ยผมก็เหมือนกับก็คือเดินเข้ามาไปเก็บกล้องเก็บอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเข้ามาห้องผมก็เห็น อูเนี่ยนอนกอดสมเด็จอยู่อะไรเงี้ยก็คือทั้งขาทั้งแขนมากอดเหมือนกอดหมอนข้างอะไรเงี้ยผมยังแบบเฮียยังบอกเลยเฮ้ยบอลถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าเอ้ยมันดึกแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบไฟเฟยอะไรมันก็แบบ มันตอนนั้นคือเหมือนไฟไอ้แบตเตอรี่ มันน่าจะแบบ แบตหมดหรืออะไรเงี้ยคือตอนนั้นมันก็มืดๆก็เลยแบบดึกแล้วแล้วก็แบบไอ้ไฟอะไรมันก็แบบเหมือนแบตมันหมดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พวกผมได้ไปเจอกันที่สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี